เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายยอนทัวกอด เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ในโอกาสนี้นางคามิล่าทัวกอดภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายยูริยาวิยาโฮเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทยซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ในโอกาสนี้นางเอลินามูตาเนนภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายมูฮัมหมัดอับดุลไฮเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศประจำประเทศไทยซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดนำอัยการประจำกองเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในโอกาสนี้นายไพรัตน์พรสมบูรณ์สิริรองอัยการสูงสุดนายเพียรศักดิ์สมบัติทองอธิบดีอัยการสำนักงานคณะกรรมการอัยการและนายยันยงเดชพิรัตนมงคลเลขานุการอัยการสูงสุดร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
งานอัยการนั้น มีหลักคุณธรรมที่เป็นพื้นฐานสำคัญอยู่ และแก่ความสุจริต เมื่อพูดถึง ความสุจริต มักเข้าใจกันว่าหมายถึง ความซื่อสัตย์หรือซื่อตรง แต่แท้ที่จริง มีความหมายกว้างกว่านั้นมาก คำว่าสุจริต หมายถึง ความประพฤติดี ปฏิบัติชอบ ทั้งกาย วาจาใจ กล่าวคือ การกระทำคำพูดและความคิด จะต้องเป็นไปในทางที่ดี ที่ถูกต้องทุกอย่าง ด้วยเหตุนี้ทุกคนที่มีความสุจริตแท้ จึงไม่สามารถ กระทำทุจริตได้เลย ท่านทั้งหลายผู้ทำหน้าที่อัยการ จึงควรทำเข้าใจความเข้าใจคุณธรรมข้อนี้ให้ทราบชัด และตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเอง ให้มีความสุจริตเป็นปกตินิสัย
เวลา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์วีรพลทองมารักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัยแม่โจ้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายผลผลิตของโครงการสาธิตการปลูกพืชผักพืชไร่และไม้ผลแบบประณีตในพื้นที่โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ก่อตั้งครบ เก้าสิบ ปีในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ขอบคุณมาก
เวลา สิบแปดนาฬิกาหกนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกอบชัยสังสิทธิสวัสดิ์นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้ากับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรูปประติมากรรมนูนต่ำพระมหาธาตุเจดีย์วัดพระสิงห์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทส่งมหาวิทยาลัยจำนวนสองคณะ
และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาบริหารธุรกิจ
เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร
กับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าคลุมไหล่และผ้าพันคอแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
จำนวนเจ็ด สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า และ พร้อมกอบ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชฤทัยในการศึกษาพัฒนาและผลิตกระแสไฟฟ้าภายในประเทศ
ได้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญา บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาบริหารธุรกิจ
โดยทรงตระหนักว่ากระแสไฟฟ้าเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาประเทศ
และผ้าคลุมไหล่กับผ้าพันคอแด่พระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญา
ทรงให้จัดตั้งกองทุนเพื่อการศึกษาวิจัยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ตั้งแต่ครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ
แพทยศาสตร์ดุษฎี พระราชทานพระบรมราชวโรกาส
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารกับพระราชทานทุนการศึกษาแก่นักศึกษาทรงมีพระราชปณิธานที่จะส่งเสริมเทคโนโลยีและพัฒนาด้านวิศวกรรมไฟฟ้าเพื่อพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงตั้งพระราชฤทัยที่จะสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการสืบสานศิลปะและงานหัตถศิลป์ของราษฎรทั่วทุกภูมิภาคทรงมีบทบาทสำคัญในการพัฒนางานฝีมือและทักษะของราษฎรในถิ่นทุรกันดาร
สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ในนาม และทูลเกล้าถวายปริญญา บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาบริหารธุรกิจ แด่ หนึ่ง รองศาสตราจารย์วิชาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขา คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์
ร่วมกับการบริหารจัดการทรัพยากรด้านศิลปวัฒนธรรมที่เน้นการสร้างสรรค์การเสริมมูลค่าเพิ่มในให้กับงานหัตถศิลป์เพื่อเผยแพร่ความงามอันมีเอกลักษณ์
ทูลเกล้าถวายปริญญาฐานะ สาม รองสองธีร แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สี่ รองศาสตราจารย์กันธนาดีแก้
ทรงส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นและหัตถศิลป์อันทรงคุณค่าเพื่อสร้างรายได้แก่ราษฎร
คณบดีคณะบริหารธุรกิจ และศิลป
นำมาซึ่งการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร ศาสตราจารย์นายแพทย์จรัสสุวรรณเวลา นายกสภามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าลีมาบาติกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และการสาธารณสุขตั้งแต่ครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงสนับสนุนการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศทำให้ราษฎรในถิ่นทุรกันดารเข้าถึงการรักษาได้อย่างเท่าเทียมและรวดเร็วทั้งอย่างพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆโดยเฉพาะช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยทรงตระหนักว่าสุขภาพพลานามัยที่ดีจะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างสรรค์ทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพเพื่อเป็นพลังในการพัฒนาประเทศ
เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมกรุงศรีริเวอร์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทรงเปิดการประชุมวิชาการฟิสิกส์สยามครั้งที่ สิบเก้า ซึ่งสมาคมฟิสิกส์ไทย ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังจัดขึ้น ระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดภายใต้หัวข้อ ฟิสิกส์ข้ามขีดจำกัด สหวิทยาการสำหรับโลกที่เปลี่ยนแปลง เพื่อเป็นเวทีให้นักฟิสิกส์ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และรับทราบความก้าวหน้าวิทยาการสมัยใหม่ จากนักฟิสิกส์ชั้นนำระดับนานาชาติ รวมทั้งเปิดโอกาสให้นักวิจัย อาจารย์ นักเรียนและนักศึกษา ได้นำเสนอผลงานการค้นคว้าวิจัยทางด้านฟิสิกส์และการประยุกต์ใช้ โอกาสนี้ทรงฟังศาสตราจารย์หวังยี่ฟางจากสถาบันฟิสิกส์พลังงานสูง สาธารณรัฐประชาชนจีนบรรยายพิเศษเรื่องการพัฒนาและการวิจัยในโครงการจูโน่ และทรงฟังศาสตราจารย์อัลเบรชคาวจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสัน สหรัฐอเมริกา บรรยายพิเศษเรื่องกล้องโทรทัศน์ในน้ำแข็ง ดาราศาสตร์ นิวตริโนที่ขั้วโลกใต้ จากผลการวิจัยล่าสุดของ ไอซ์คิวบ์ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและผลงานวิจัยของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงส่งเสริมกิจการของฟิสิกส์ไทย โดยเฉพาะด้านฟิสิกส์ดาราศาสตร์ ฟิสิกส์พลังงานสูง และฟิสิกส์พลาสมา ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณสนับสนุนให้นักวิจัยไทย จากมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยต่างๆทั่วประเทศ มีโอกาสร่วมมือกับองค์กรชั้นนำของโลกหลายโครงการ อาทิ โครงการจูโน่และโครงการ ไอซ์คิวบ์ เป็นการพัฒนาองค์ความรู้และบุคลากรของประเทศให้ก้าวหน้า เพื่อเป็นกำลังสำคัญช่วยขับเคลื่อนการศึกษา และการจัดการวิจัยทางด้านฟิสิกส์ของไทย ให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังชั้น สิบสอง อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย พระราชทานประกาศนียบัตรกำกับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ หนึ่งร้อย ครั้ง ผู้บริจาคเงินบำรุงสภากาชาดไทย ผู้ชักชวนให้มีการบริจาคเงินให้สภากาชาดไทย ผู้ช่วยเหลืองานสภากาชาดไทยและเหล่ากาชาดจังหวัด ผู้บริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต หนึ่งร้อยห้า คน และพระราชทานประกาศนียบัตรกำกับเข็มสมาชิกกิตติมศักดิ์แก่ทายาทผู้บริจาคดวงตาและอวัยวะ สี่สิบห้า คน สภากาชาดไทยเป็นองค์กรการกุศลระดับชาติที่ให้บริการโลหิตและส่วนประกอบโลหิตอวัยวะและผลิตภัณฑ์ชีววัตถุแก่โรงพยาบาลทั่วประเทศ ปัจจุบันมีผู้บริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตให้ผู้ป่วย หกร้อยสามสิบสอง คน แต่มีผู้ป่วยที่รอรับการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน มีการจัดตั้งศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย โดยมีการบริจาคดวงตาจากผู้เสียชีวิต หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก คน มีผู้ป่วยรอการเปลี่ยนกระจกตา หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบหก คนส่วนศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย มีผู้สามารถบริจาคอวัยวะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน โดยมีผู้รอการปลูกถ่ายอวัยวะ หกพันเก้าร้อยยี่สิบห้า คน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโน สภากาชาดไทย พระราชทานพระราชวโรกาสให้ในเกริกวณิกุล กรรมการสภากาชาดไทยที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวและศาสตราจารย์เกียรติคุณพรชัยมาตังคสมบัติ กรรมการสภากาชาดไทยที่ดำรงตำแหน่งติดต่อกันหลายสมัย และได้ทำคุณประโยชน์แก่สภากาชาดไทยเป็นอเนกประการ รับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งและพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับพระราชทานเกียรติบัตรการแต่งตั้งประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดและการแต่งตั้งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสองรายและพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บริจาคเงินบำรุงสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนสนับสนุนค่าใช้จ่ายผู้ป่วยศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปห้องประชุมใหญ่ชั้น เก้า ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ สามร้อยห้าสิบสาม เพื่อติดตามผลการดำเนินงานต่างๆ มีระเบียบวาระอาทิรายงานความก้าวหน้าการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทย รายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการทางการแพทย์สภากาชาดไทย รายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการโลหิตอวัยวะและผลิตภัณฑ์ชีววัตถุ รายงานการดำเนินการของสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย โครงการยุทธศาสตร์และการย้ายโรงงานผลิตชีววัตถุและยาปราศจากเชื้อของสถานสาวภาสภากาชาดไทย
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมคณะไปติดตามการดำเนินงานสถานีรายงานดอยอินทนนท์กองทัพอากาศอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตั้งขึ้นเพื่อป้องกันภัยทางอากาศและตรวจจับเครื่องบินที่คาดว่ารุกล้ำอธิปไตยของชาติไทย จากนั้นเยี่ยมชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติณจุดสูงสุดของดอยอินทนนท์และฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติบริเวณต้นน้ำของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครอบคลุมพื้นที่สี่อำเภอในจังหวัดเชียงใหม่กว่า สองแสนเก้าหมื่น ไร่โดยเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อนทอดตัวลงมาจากเทือกเขาหิมาลัยในประเทศเนปาลและมียอดดอยอินทนนท์เป็นยอดเขาที่สูงสุดของประเทศป่าสงวนแห่งชาติดอยอินทนนท์ถูกกำหนดให้เป็นหนึ่งในสิบสี่ป่าที่รัฐบาลให้ดำเนินการสำรวจและจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติตามนโยบายของรัฐบาลในด้านการอนุรักษ์ป้องกันและดูแลรักษาทรัพยากรป่าไม้และเพื่อการนำสภาพป่าและสภาพภูมิประเทศของพื้นที่ป่าที่เหลืออยู่มาใช้เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจและศึกษาค้นคว้าวิจัยทางด้านธรรมชาติวิทยาและชีววิทยา ในตอนบ่ายเดินทางไปยังเขื่อนแม่กวงอุดมธาราอำเภอดอยสะเก็ดติดตามโครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธาราอุโมงค์ส่งน้ำแม่แตงแม่งัดแม่กวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ให้กรมชลประทานสำรวจและศึกษาการพัฒนาลำน้ำสาขาของลำน้ำแม่กวงในระหว่างการก่อสร้างเขื่อนและจัดหาที่ดินทำกินใหม่แก่ราษฎรซึ่งจะถูกน้ำท่วมหลังการก่อสร้างเขื่อนโดยกรมชลประทานก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ความจุอ่างเก็บน้ำ สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่ชลประทาน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ไร่ มีน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำปีละ สองร้อยสอง ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ปัจจุบันการเติบโตด้านการท่องเที่ยว ภาคอุตสาหกรรม และการขยายตัวของชุมชนในจังหวัดเชียงใหม่และลำพูน ส่งผลให้มีความต้องการใช้น้ำสูงกว่าปริมาณน้ำต้นทุน ทำให้ขาดแคลนน้ำปีละ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรจึงพิจารณาแนวทางแก้ไข ศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบสิ่งแวดล้อม โดยก่อสร้างประตูระบายน้ำปิดกั้นลำน้ำแม่แตง ที่บ้านแม่ตะมาน อำเภอแม่แตง และก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำจากลำน้ำแม่แตง มายังอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน เพื่อผันน้ำส่วนที่เกินความต้องการในช่วงฤดูฝน เฉลี่ย หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร และก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำเชื่อมอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน และอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธารา เพื่อผันน้ำจากเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนในช่วงฤดูฝน ซึ่งมีน้ำเกินความต้องการเฉลี่ย สี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี เมื่อแล้วเสร็จจะสามารถผันน้ำไปยังเขื่อนแม่กวงอุดมธาราได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี
พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เป็นวันที่สองโดยได้รับฟังการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยด้านกิจการนักศึกษาภายใต้พันธกิจการสร้างคนดีมีวินัยใฝ่เรียนรู้สู้งานเชี่ยวชาญเทคโนโลยีมีจิตอาสาเพื่อยกระดับการเสริมหนุนทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควบคู่ไปกับความรักผูกพันและภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏและความเป็นชาติไทย รวมทั้งการอำนวยความสะดวกด้านบริการและสวัสดิการให้นักศึกษา เพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาค อาทิ จัดบริการให้คำปรึกษาแนะแนวด้านการใช้ชีวิต และการเข้าสู่เส้นทางอาชีพ จัดบริการข้อมูลสวัสดิการ เช่น ทุนกู้ยืมการศึกษา แหล่งทุนการศึกษาต่อทั้งจากภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะเพิ่มเติมตลอด สี่ ปีในรั้วมหาวิทยาลัย ทางด้านสติปัญญา สังคม อารมณ์ ร่างกาย และคุณธรรม จริยธรรม และจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมเพื่อการทำงาน โอกาสนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน และรับฟังความคิดเห็นจากคณาจารย์จากคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัย เพื่อร่วมวางแผนขับเคลื่อนการดำเนินงานตามบทบาทและภารกิจการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่น
นายจรัญ ธาดากนสูตรองคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยมีระเบียบวาระต่างๆอาทิงบประมาณโครงการที่สำนักงานกปรให้การสนับสนุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมและขยายผลแก่หน่วยงานต่างๆสนับสนุนงบประมาณเพื่อดำเนินงานด้านวิชาการให้กรมป่าไม้และศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริผลการประชุมหญ้าแฝกนานาชาติครั้งที่เจ็ดผลการดำเนินงานด้านวิชาการและติดตามประเมินผลผลการดำเนินงานส่งเสริมขยายผลเผยแพร่และประชาสัมพันธ์โครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการประกวดการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่สิบสามและโครงการครูหญ้าแฝกรุ่นที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการพัฒนาการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ให้เกิดความสมดุลและยั่งยืนด้านหญ้าแฝกในพื้นที่โครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากและการนำระบบบริหารและติดตามโครงการปลูกหญ้าแฝกมาประยุกต์ใช้ร่วมกับโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสำนักงานกปร ที่ประชุมยังได้พิจารณาการจัดประชุมวิชาการหญ้าแฝกประเทศไทยครั้งที่แปดโดยกำหนดหัวข้อและรูปแบบการประชุมเพื่อให้เป็นไปตามแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกฉบับที่เจ็ดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในการเผยแพร่องค์ความรู้การใช้หญ้าแฝกเป็นนวัตกรรมทางสังคมรวมทั้งการจัดการประชุมหญ้าแฝกนานาชาติครั้งที่แปดในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ที่ว่าการอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตร โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานให้บริการตรวจรักษาโรค ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ และมอบกระเป๋ายาพระราชทาน สามร้อย ชุดแก่ประชาชน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีผู้เข้ารับบริการตรวจสุขภาพ สี่ร้อยยี่สิบห้า คน กลุ่มโรคที่พบมากคือระบบจักษุ ระบบกล้ามเนื้อ กระดูกและข้อ ระบบประสาท ระบบหัวใจและหลอดเลือด รวมทั้งระบบทางเดินหายใจ และมีผู้ป่วยส่งต่อจำนวน หกสิบเอ็ด คน จากนั้นลงพื้นที่เยี่ยมบ้านคนไข้ สาม คน อำเภอบึงนารางเป็นหนึ่งใน สิบสอง อำเภอของจังหวัดพิจิตร ประกอบด้วย สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หมู่บ้าน ด้านการแพทย์และสาธารณสุขมีโรงพยาบาล หนึ่ง แห่ง มีสาธารณสุขอำเภอ หนึ่ง แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ยี่สิบ แห่ง ประชากรกว่า เก้าหมื่น คน มีปัญหาสุขภาพได้แก่ โรคความดันโลหิตสูง โรคติดเชื้อทางเดินหายใจ และโรคเบาหวาน